กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มีประสบการณ์ในชีวิตนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่รุ่งนะฮะมีแต่เรื่องเศร้าหมองต่างๆนะครับอยากให้อาจารย์เจนสแกนกรรมให้นะครับก็สามารถส่งรูปถ่ายนะครับชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็คำถามที่อยากรู้นะครับมาที่ Email นะครับอ่า secret the secret นะฮะ ที วี at hotmail dot com นะครับรูปถ่ายต้องเป็นรูปหน้าตรงปัจจุบันนะครับอันนี้คือสำหรับที่นะฮะจะมาดูนะฮะเป็นรูปภาพนะครับในเบรกที่สามนะครับส่วนในเบรกที่สองนะครับเราจะมาครับมาพบกันสดๆนะครับก็สามารถส่งมาตามนะฮะเบอร์แฟกซ์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับรวมถึงนะครับทุกๆวันอังคารใครที่ อยากให้อาจารย์เจนนะฮะสแกนกรรมให้นะครับอาจารย์ก็จะมาช่วงจะมีเวลาให้กับเราที่นี่นะฮะวันอังคารทั้งวันนะครับไม่ว่าเป็นช่วงเช้าหรือหลังจากจัดรายการสดนะครับวันละเพียงแค่ ห้าถึงหก คนเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจก็สามารถจองคิวได้ที่น้องแหม่มนะครับตามเบอร์มือถือที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับทุกๆวันอังคารนะครับอาจารย์จะมาที่นี่นะครับนะครับใครที่สะดวกเช้าก็เช้านะครับหรือว่าหลังจากที่จัดรายการแล้วนะครับก็เป็นช่วงบ่ายสองเป็นต้นไปไม่เกินห้าโมงเย็นนะครับประมาณนั้นนะครับคนแรกครับอาจารย์ครับ คุณสิริชัยฉายมุกดาครับผมภาพมาเลยนะครับเกิดวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เวลา เจ็ดโมงเช้า สิบ นาทีอยากถามอาจารย์ว่าผมมีกรรมอะไรและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดคุ้มครองอยู่ครับอ่าครับผม
จากที่ดูรูปนะคะ ก็บอกได้เลยว่าสัมผัสได้ว่าน้องคนนี้คุณมีจิตมารใช่ไหมคะ
อืม
จิตอกุศลนะคะ ที่คุณ คิดไม่ดีต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์แล้วก็
โอ้
คุณบิดามารดามันเป็นจิตอกุศลในอดีต
ครับครับครับ
เพราะว่าชาติก่อนเนี่ยเขาเห็นคนทำบุญแล้วเขาไปห้ามมรรคห้ามผลคน
อ๋อ
ก็จะส่งผลให้มีจิตอกุศลติดตัวมาในชาตินี้เขาก็จะสับสนในตัวเองเหมือนตัวเองเหมือนมีสองร่าง
อือฮึ อืมอืม
จริงๆแล้วตัวเองก็มีมีร่างเดียวนี่แหละเป็นคนเดียวตรงนี้เนี่ยแนะนำนะคะให้คุณเนี่ย
ครับ ฟังไว้นะครับ
นะคะ สวดมนต์บ่อยๆ
อืม
นะคะแล้วก็นั่งสมาธินะคะแล้วก็อธิษฐานขอขมาที่เราเคยล่วงเกินต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เพราะความไม่รู้เพราะความหลงนะคะ
อือฮึ ครับ
นะคะขออโหสิกรรมและขอขอขมากรรม
อืม
และแนะนำว่าให้แผ่เมตตาบ่อยๆก็จะช่วยให้จิตตรงนี้มันคลายได้เพราะน้องคนนี้หนูบอกได้เลยว่าทรมานเรื่องนี้มานาน
โอ้ยตายแต่ดูหน้าแต่ดูหน้าก็ยังหน้าแปลกๆนะอาจารย์นะ
เป็นเป็นจิตจิตมารนะคะ อ่าน่าน่า
หน้าแบบว่า
จิตมารตรงนี้น่ากลัวเพราะขณะที่เราทำความดีเนี่ยมันก็จะมีอะไรบางอย่างบอกว่าให้คิดไม่ดีต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่าคนอื่นนะคะตรงนี้เนี่ยมันก็จะสับสนในตัวเองว่า
อีกอันนึงมาเฮ้ย เออ ชัดเจน
อุ๊ยมันไม่ใช่เราพูดมันเป็นคนอื่นพูดมันก็จะเหมือนคนวิปลาสอะค่ะเหมือนคนบ้าค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว คือคือเหมือนเหมือนเหมือนกับหนังจีนอะ เหมือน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 หนังจีนที่บอกว่ามีแบบว่ามีวิญญาณอีกตัวเข้ามามันทำให้มันเผยอารมณ์เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่คือจิตอกุศลในอดีตที่เคยคิดไม่ดีเคยห้ามมรรคห้ามผลคน
โอ้ชัดเจนอะ แอ
ดังนั้นคุณชาตินี้คุณก็ต้องทำธรรมทานเช่นแนะนำคนให้ไปทางธรรมะ
ครับ
ให้คนไปสร้างกุศลผลบุญพอพอคุณแนะนำอย่างนี้แล้วเนี่ยจิตที่เป็นอกุศลที่เราเคยทำไว้ในอดีตมันก็จะลดล้างหนักเป็นเบาได้
อือฮึ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหายไปประมาณนั้นนะครับอาจารย์นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ชัดเจนนะครับอาจารย์มีเสริมไหมครับหรือว่าโอเคละคนนี้
อ่าเรียบร้อยค่ะ
อ่ะ นะครับต่อไปนะครับคนที่สองนะครับคุณปัทมามอนใต้ นะครับผมเกิดวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดวันเสาร์ปีชวดราศีพิจิกฮะเลขที่บัตรประชาชนฮะหนึ่งเจ็ด
อ่ามีเลย
สี่เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้าเก้าแปดหนึ่งครับมีมา
อืม
สองคำถามครับอาจารย์อยากทราบเกี่ยวกับเรื่องงานหน้าที่การงานว่ามีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งบ้างหรือเปล่าเมื่อไหร่อยากทราบเรื่องความรักว่าคนที่คบอยู่ใช่เนื้อคู่ไหมจะได้แต่งงานเมื่อไหร่ครับผมอาจารย์เชิญครับ
ค่ะ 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 ก็จะบอกได้เลยว่าลักษณะนะคะที่ดูเนี่ยดิฉันก็สัมผัสได้ว่าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการงาน
อ้าว
นะคะที่กำลังไม่แน่ใจนะคะแนะนำนะคะสำหรับคนที่ทำงานราชการหรือคนที่มีอาชีพจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญคือการแผ่บุญให้สัมมาอาชีพ
ครับครับ ครับ ครับ อืมครับผม
จะทำให้กิจการงานหรือว่าชีวิตในเรื่องของการงานรุ่งเรืองได้อย่างไม่น่าเชื่อนะคะอันนี้พี่คนนี้เขามีกรรมเรื่องเกี่ยวกับการงานมีกรรมเรื่องบริวารทำบุญคนไม่ขึ้นทำดีแล้วไม่ย่อมไม่ได้ดีทำผลงานแค่ไหนเจ้านายก็ไม่เห็นคุณค่านะคะ
อือฮึ อืม ครับครับ ครับ อือฮึ แอ
ดังนั้นสำคัญสิ่งสำคัญคือเวลาเราทำบุญอันนี้นะคะทางทางบ้านจดได้นะคะว่าทำยังไงนะคะหลังจากที่กรวดน้ำแล้วต้องพูดยังไงต่อก็พูดว่าบุญใดกุศลใดที่ข้าพเจ้านะคะได้ทำสำเร็จแล้วในวันนี้ขอได้แก่สัมมาอาชีพและปัจจัยสี่ที่เราได้มีกินมีใช้ทุกวันนี้จงมีส่วนในกุศลที่เราได้ทำเมื่อทำอย่างนี้แล้วหลังจากอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาแล้วเนี่ยก็จะทำให้อาชีพการงานรุ่งเรืองได้เหมือนกัน
อ่านะครับฟังไว้คุณผู้ชมจดเลย อืม ครับ อืม
แต่พี่คนนี้บอกได้เลยว่าเรื่องความรักสมหวังยากค่ะ
อ๋อ ทำไมอะครับอาจารย์
เพราะว่าตอนนี้เขากำลังคิดจะเริ่มต้นความรักใหม่ๆอาจจะมีโครงการในการแต่งงานหรือมีโครงการใหม่ๆที่เกี่ยวกับความรักอาจจะ
ครับครับ
มีเกณฑ์อยากจะมีครอบครัวนะคะมีคู่รักคู่ครอง
อือฮึ
คือดวงชะตาของคุณเนี่ยมันมีผลกรรมสัมผัสได้นะคะเรื่องเกี่ยวกับกรรมในอดีตชาติเขาเรียกว่าวิบากกรรมคือเห็นภาพเลยว่าเขาเป็นทหารนะคะ
อืม สมัยก่อนนะครับอ่านะครับเมื่อสมัยก่อนพี่คนนี้นะครับเป็นทหารครับผม
ใช่ค่ะ เคยเป็นทหาร คือเข่นฆ่าคนมามากจะผลกรรมจะส่งผลให้บุคคลท่านนี้เนี่ย
อืม
ไม่สมหวังในเรื่องความรักได้เพราะว่าเนื่องจากไปเบียดเบียนชีวิตคนไว้เยอะนะคะแนะนำว่าเวลาคุณกรวดน้ำเนี่ยคุณเจาะจงไปเลยนะคะว่าคุณเคยเห็นค่าผู้คนมาในอดีต
อืม อืม ครับ อืมอืม อือฮึ
จะระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
ครับ ครับ
ขออโหสิกรรมให้เขาปลดปล่อยกรรมให้คุณก็จะช่วยให้ ความรักนะคะดีขึ้นได้เหมือนกันนะคะแล้วก็แผ่ให้กับคนที่เรารักด้วยนะคะคนเป็นก็ให้ได้
อืมนะครับ ครับผม อ่านะครับ
คนตายก็ให้ได้เหมือนกันนะคะ
อ๋อนะครับให้ได้ทั้งคนเป็นและคนตายใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่บางคนนึกว่ากรวดน้ำเนี่ยต้องให้กับญาติ หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรเท่านั้น
ที่ ที่เสียชีวิตไปแล้ว
จริงๆแล้วไม่ใช่
อ้าวเหรอครับอาจารย์
สามารถให้กับคนที่มีชีวิต เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยจะแบ่งเป็นสองประเภท
อ่าครับฟังไว้คุณผู้ชมอ่า
นะคะ ก็คือประเภทที่หนึ่ง
ครับ
มีตัวตน
อ่า
หมายถึงว่าเกิดมาเป็นลูกหลานบริวารพ่อแม่พี่น้องทำให้เราทุกข์ใจ
อ่าฮะ
เราทุกข์ใจกับใครนะเจ้ากรรมนายเวรของเราเนี่ยแหละ
อ่า
เราทุกข์ใจกับสามีทุกข์ใจกับลูก
ครับ
เขาเรียกว่าเกิดมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มีตัวไม่มีตัวตนหมายถึงอดีตชาติเราไปทำเขาไว้
อืม
หรือปัจจุบันเราไปอย่างคุณลุงท่านเมื่อกี้นะที่ขับรถทับสุนัขก็ไปเข่นฆ่าสุนัขก็ส่งผลเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นจิตวิญญาณนะคะ
ครับ อืม ครับผม
ที่มาอาฆาตนั่นเอง
ครับชัดเจน
นะคะ ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับของคุณปัทมานะครับผมมอนใต้นะครับ